สวัสดีครับ มาเบิ่งดอกกล้วยไม้แปลกครับ แปลกสำหรับผมนะครับ คนอื่นอาจจะเคยเห็น ยาวกันไปหมดครับ พาชมต้นไม้กล้วยไม้ กล้วยไม้ ผมเคยเห็นแต่เป็นสีเหลืองครับ พันธุ์นี่ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็น มันเป็นยอยเป็นพวง ภาษาไทยเรียกว่าเป็นพวงลง เป็นเส้นยาวครับ ประมาณเมตรกว่าๆแล้วครับ <laughs> อันนี้สิตายอันเดียวกันครับ แต่ตัวนี้ตายแล้ว แต่ยังไม่ตายดีนะครับ เดี๋ยวมันบ่ถึกฝน เพราะว่าต้นเทิงๆบังบังไว้ครับ ต้นบนบังไว้ มันว่าสิย้ายออกอยู่ครับ ปลาส้มกล้วยไม้ สีก็แปลกนะครับ ปกติผมเคยเห็นแต่สีเหลืองครับ แต่ตัวนี้มันเป็นสีเหลือง มันเป็นสี สีอย่างไรล่ะครับ ออกเหลืองอยู่ครับ แต่ว่าบ่แม่นเหลือง ออกเป็นสีตับหมู กล้องมาโฟกัสครับ อืมผมเคยเห็นเป็น เป็นอีกแบบหนึ่งครับ แบบนี้ก็แปลกเหมือนกันครับ กล้วยไม้ ใครรู้จักซื้อครับช่วยบอกนะครับ ยาวประมาณเม็ด โอเคครับ สวัสดีครับ